สวยมากเลยค่ะ สวยมาก สวยมาก แต่อันนู้นสวยมากนะเจ๊นะ
อืม อืม
ต้นนู้นก็สวยมากนะ
ไหน
ต้นนั้นหนูชอบอ่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้นั่นนะ
ลูกหลงก็เหรอ
ใช่
มันชอบแดดแดดนะ
ใช่ไหมอันนี้อยู่ในร่มไปอ่ะ
อืม
นี่ค่ะ
มันชอบกึ่งแดดกึ่ง
แม่เอ้ยเมียกำนัน
แต่ฮกหลงหน้าตาโตอื่นออกแดดไม่ได้เดี๋ยวไม่ไหม้
นี่เนี่ย เหรอ
มันลำไรลำไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร เพราะถ้ามันไม่มีแสงแดดเลยอ่ะมันชะลูด
สวยค่ะสวยเนี่ยบ้านเจ๊ต่อยนะใครสนใจมาได้ค่ะ มาซื้อนะคะ
ไปสดเลย
เออมาซื้อค่ะ
ซื้อไม่มีขายอ่ะ
นี่ ซื้อไม่มีขายด้วยเล่นตัวค่ะ ถ้าต้นละหมื่นอาจจะขาย <laughs> พูดเล่นค่ะ วันนั้นพูดเล่น สนุกสนุก
ว่างๆเนาะ
ประมาณนี้ดอกไม้เต็มเลย พี่สาวหนูเองนะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะ
เดี๋ยวหาอะไรมาครอบก่อน